มันมีด้วยเหรอฟิลเลอร์โบท็อกซ์แบบทา
มีสิคะ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบจิ้มจิ้มนะ มันคือสกินแคร์ในรูปแบบของการทาค่ะ นั่นก็คือนวัตกรรมที่นำเข้ามาจากฝรั่งเศสชื่อว่า Fill Oleo Active และ Lift Oleo Active ค่ะ Lift Oleo Active นะคะจะช่วยลิฟต์หน้าหรือว่าช่วยการยกกระชับนั่นเองเสมือนโบท็อกซ์เลย ส่วน Fill Oleo Active นะคะก็คือการเติมเต็มทำให้ผิวเด้งฟูนะคะ เสมือนการฉีดฟิลเลอร์ค่ะ และเป็นสกินแคร์ที่ทำงานลึกถึง สี่ ชั้นผิวนะคะ ซึมลึกถึงชั้น SMAS ได้เลย เป็นสกินแคร์ที่เห็นผลชัด เห็นผลไวนะคะ ใครที่มีปัญหาผิว แต่ไม่ค่อยกล้าไปฉีดฟิลเลอร์ ไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ เริ่มมาใช้สกินแคร์ตัวนี้ได้เลยค่ะ และมีสารสกัดที่ได้รับรางวัลจาก บี เอส บี Innovation ที่สามารถช่วยลดการระคายเคืองได้ค่ะ ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ คนท้องก็สามารถใช้ได้นะคะ ใครที่ไม่เคยใช้ต้องลองเลยค่ะ เพราะว่าผิวคนอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ บวกขึ้นไปเนี่ย อย่าไปใช้สกินแคร์มั่วๆนะคะ ต้องหาสกินแคร์ที่เหมาะกับผิวของตัวเองค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ซื้อ สาม แถม หนึ่ง จากปกติ สามพันห้าร้อยหกสิบ เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เท่านั้นค่ะ